ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการยืมเงินของค่าย ทรูมูฟเอช นะครับ ก็จะสามารถยืมเงินได้นะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อย บาทนะครับสำหรับใครที่สนใจจะยืม แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่ง จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปวิดีโอ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ จากช่อง CB Channel นะครับ และหากผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หากพร้อมแล้วไปชมวิธีการยืมเงินของค่าย ทรูมูฟเอช กันได้เลยนะครับ ในส่วนของการยืมเงินค่าย ทรูมูฟเอช ผมก็จะมาแนะนำหนึ่งวิธี ซึ่งสามารถยืมเงินตั้งแต่ ยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อย บาทนะครับ วิธีการยืมเงินสำหรับใครที่ต้องการจะยืมเงิน ยี่สิบ บาท ถึง หนึ่งร้อย กดดอกจัน เก้า สาม เจ็ด ดอกจัน สอง ศูนย์ สี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจัน เก้า สาม เจ็ด ดอกจัน สอง ศูนย์ สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการยืมเงิน ยี่สิบ บาทนะครับ และสำหรับใครที่จะยืมมากกว่า ยี่สิบ บาท เช่น ยืม ห้าสิบ ก็ให้ทุกคนเปลี่ยน ดอกจัน เก้า สาม เจ็ด ดอกจัน ห้า ศูนย์ สี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจัน เก้า สาม เจ็ด ดอกจัน ห้า ศูนย์ สี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการยืม ห้าสิบ บาทนะครับ ในส่วนของการยืมเงินเราเปลี่ยนเฉพาะในส่วนของจำนวนเงินที่เราต้องการจะยืมนะครับ อย่างเช่นเมื่อกี้ยืมไป ห้าสิบ เราก็เปลี่ยนจำนวนเงิน หนึ่งร้อย บาท เราต้องการยืมเงินก็คือกดดอกจัน เก้า สาม เจ็ด ดอกจัน หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจัน เก้า สาม เจ็ด ดอกจัน หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการยืมเงินของค่าย ทรูมูฟเอช เราเปลี่ยนเฉพาะจำนวนเงินที่เราต้องการเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่สนใจจะใช้ก็ต้องมีเงื่อนไขสองเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขที่หนึ่ง จะต้องใช้งานซิมมาแล้วอย่างน้อย สาม เดือนนะครับ เงื่อนไขที่สอง จะต้องเติมเงินมาแล้วไม่ต่ำกว่า สามร้อย บาทนะครับสำหรับเงื่อนไขก็จะมีประมาณนี้นะครับ และในส่วนของการยืมเงินของค่าย ทรูมูฟเอช นะครับ ก็จะมีทั้งหมดอยู่เท่านี้นะครับ และก่อนที่จะจบคลิปวิดีโอ ผมก็ต้องขอฝากท่านผู้ชมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไป และจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ จากช่อง CB Channel นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ